ครับ สวัสดีครับ อาช่อง YouTube สุดาฟาร์มออร์แกนิกไทยแลนด์นะครับ พบกับพี่น้องเช่นเคยนะครับ อาวันนี้ผมพาพี่น้องมาดูกล้วยน้ำว้าพันธุ์เตี้ยนะครับ อาวิธีการขยายพันธุ์ง่าย ๆนะครับ กล้วยน้ำว้าพันธุ์เตี้ย โดยเฉพาะในช่วงนี้เป็นช่วงบรรยากาศเย็นๆนะครับ เหมาะมากนะครับในการที่จะเอากล้วยน้ำว้าพันธุ์เตี้ยไปขยายพันธุ์นะครับ ผมจะแนะนำวิธีการขยายพันธุ์และการดูแลแบบบ้านๆนะครับ เดี๋ยวพี่น้องไปดูและไปชมนะครับสำหรับมือใหม่ที่อยากจะได้กล้วยพันธุ์เตี้ยไปปลูก นะครับ ก็ให้พี่น้อง ติดตามดูนะครับ ซึ่งผมเอาไปปลูกแล้วนะครับ กำลังได้เดือนกว่าขึ้นสูงมากนะครับ แล้วเราจะดูแล ด้วยการ ทำแบบวิธีนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูด้วยกันนะครับ มาดูต้นกล้วยนะครับ ที่ปลูกใหม่ ยังไม่ถึงได้สองเดือนนะครับ แต่ก็ ดูการ แตกหน่อนะครับ เต็มเลยนะครับ ประมาณ หนึ่งสอง สามสามต้นนะครับ แค่สองเดือนเองนะครับ พี่น้อง เป็นกล้วยน้ำว้าพันธุ์เตี้ย นะครับ ท่านอาจจะสงสัยนะครับ กล้วยปลูกใหม่จำเป็นไหมนะครับ ในการแต่ง ในการตัด ใบนะครับ ตัดก้านใบ นะครับ กล้วยนะครับ โดยปกติแล้วเราจะเอาไว้ประมาณเจ็ดใบนะครับ นับจากข้างบนนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะครับ พวกนี้ก็ตัดออกให้หมด นะครับ นี่แหละครับ ตัดเพราะว่า มันไม่จำเป็นนะครับ ตัด ต้นกล้วยก็จะได้อวบใหญ่ ให้ผลผลิตเร็วนะครับพี่น้อง นี่แหละครับ ก็เอาไว้ประมาณนี้แหละครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด เอาไว้ประมาณเจ็ดใบ นะครับ ส่วนที่อยู่ใบข้างล่างก็ตัดให้หมด แค่นี้แหละครับ เดี๋ยวพาพี่น้องไป ดูต้นอื่นอีกนะครับ นะครับตัดเสร็จแล้วเรา ก็มาดูต้นอื่นอีกนะครับ ก็ดู นี่นะครับอันนี้ก็ให้เหลือประมาณ ห้า ใบนะครับ ก็ตกแต่งอย่างนี้แหละครับต้นก็จะได้อวบใหญ่ ให้ผลผลิตเร็วนะครับ อันนี้ก็เพิ่งปลูกใหม่นะครับ เป็นต้นกล้วยใหม่นะครับปลูกไว้ในหลังสระนะครับ ไปเลี้ยงปลา ต่อนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปว่า เลี้ยงปลาลักษณะไหนนะครับ นะครับ เอาวิธีการเลี้ยงปลาก็ เอาเศษใบกล้วยหรือต้นกล้วยนะครับ ทิ้งลงไป ก็ในส่วนนี้นะครับเราทำคอกกั้นไว้แล้วนะครับ เราก็ทิ้งเดี๋ยวใบกล้วยจะเน่า ปลาก็กินนะครับ ก็จากเว็บไซต์สุดาฟาร์มออร์แกนิกไทยแลนด์นะครับ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ วันนี้เอาแค่นี้ก่อนละครับสวัสดีครับ